สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายค่ะ ของมื้อวันที่อ่า18 นะคะเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ปีพุทธศักราช 2569 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะอ่าจากแม่ตรีพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องแนวทางของแม่ตรีข้ามโขงมื้อนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะแม่ตรีข้ามโขงเนาะค่ะมื้อนี้
เลขฝัน เมื่อนี้เมื่อนี้ขามโค้งเนาะมื่อนี้เนาะจ้าเนาะ
แมนค่ะ
น้อง FC สู่สู่สู่กันไหมล่ะวันที่ผ่านมาก็ลุดไปเนาะจ้าเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้ก็สู้กันไหมล่ะเมื่อนี้
ค่ะ
เลขก็เลขก็วิ่งหา เอาเลี้ยงเลยเนาะจ้าเนาะ
ได้เลยค่ะ
วิ่งหา
จ้ะ
หากับศูนย์
ห้ากับศูนย์ค่ะ
แต่ล่างนี่ก็สองห้าสาม
สองห้าสามค่ะ
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์ค่ะ
จับคู่เก้าห้า
เก้าห้าค่ะ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดค่ะ
หกเก้า
หกเก้าค่ะ
ศูนย์สาม
ศูนย์สามค่ะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าค่ะ
หกสอง
หกสองค่ะ
ห้าสอง
ห้าสองค่ะ
แปดห้า
แปดห้าค่ะ
สองเก้า
สองเก้าค่ะ
ห้าสาม
ห้าสามค่ะ
สามเก้า
สามเก้าค่ะ
สามสี่
สามสี่ค่ะ
สองสอง
สองสองค่ะ
อันนี้เลขสามตัวก็มีอยู่อันสี่คู่
จ้า
เจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้าค่ะ
สามหกเก้า
สามหกเก้าค่ะ
สี่สามเก้า
สี่สามเก้าค่ะ
เจ็ดสองสอง
เจ็ดสองสองค่ะ
เลขฝัน
ค่ะ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าค่ะ
สี่ห้า
สี่ห้าค่ะ
อาวงกลม
จ้า
ศูนย์เก้าวงกลม
ศูนย์เก้าวงกลมค่ะ
เก้าห้าวงกลม
เก้าห้าวงกลมค่ะ
ศูนย์เจ็ดวงกลม
ศูนย์เจ็ดวงกลมค่ะ
หกเก้าวงกลม
หกเก้าวงกลมค่ะ
ศูนย์สามวงกลม
ศูนย์สามวงกลมค่ะ
ศูนย์ห้าวงกลม
ศูนย์ห้าวงกลมค่ะ
หกสองวงกลม
หกสองวงกลมค่ะ
สามเก้าวงกลม
สามเก้าวงกลมค่ะ
ให้งบหน่อยทุนหน่อยพี่น้อง FC สี่คู่สี่หางละจ้า
ค่ะ
เสียงแหบเสียงแหงนี่เจ็บคอแม่จ้าก็จังสิเป็นหวัดนี่ล่ะ
อืม ค่ะมิติ
ลุกขึ้นมาแล้วมื้อนี้ก็บ่เป็นตาอยู่
เฉพาะว่าเป็นเสียงบ่ค่อยสดใสเนาะแม่ติ
จ้าเสียงเสียงเป็นหวัดละแอดเสียงแหบเสียงแหงว่านสิมืดตื่นเช้าขึ้นมาบ่มีเสียงเลยเด้นี่
อืม ค่ะ
แม่ตีก็เลยมาจิบน้ำลงนี่ล่ะจ้า
ค่ะ
วันนี้ก็สี่คู่สี่หางเนาะจ้าเนาะพี่น้อง FC สู้สู้สู้กันไหมล่ะจ้า
ค่ะ
เขียนแนวทางก็หลายคู่หลายหางแน่เนาะจ้าเนาะให้งบหน่อยทุนหน่อยก็สี่คู่สี่หางก็เก้าห้าดอกจัน
เก้าห้าดอกจันค่ะ
ศูนย์เจ็ดดอกจัน
ศูนย์เจ็ดดอกจันค่ะ
หกเก้าดอกจัน
หกเก้าดอกจันค่ะ
ศูนย์สามดอกจัน
ศูนย์สามดอกจันค่ะ
ให้งบหน่อยทุนหน่อยให้สองคู่สองหางเลยพี่น้อง FC สองคู่สองหางพระเอกนางเอกนี่อยู่ทั้งหน้าเด้อจ้าเด้อเก้าห้าดอกจันห้าดาวศูนย์เจ็ดดอกจันห้าดาว ตัวเดียวโคโลก็เก้าหาแล้วพี่น้อง FC
ค่ะ
เบิ่งเอาห้าไม่ตี เบิ่งซอยไปตีแน่อยู่ในแต่ล่างน่ะแม่นเด่นมีอหย่างแน่จ้าหากถึงห้าไม่ตีจับให้บ่ถือก็ซอยๆเบิ่งซอยไม่ตีแน่จ้าในตารางเป็นตัวเด่นเลยล่ะจ้า
ค่ะ
FC มักตัวใดเนี่ยก็เบิ่งเอารถจ้านี่อยู่ในนี่นะแต่ว่ากับแม่ตีก็จับอยู่ในตารางนี่แหละจ้าตัวเด่นให้จ้านี่แหละพระเอกนางเอกก็อยู่ทางหน้านี่ล่ะ
ค่ะ
สองคู่สองหางเนี่ยตัวเดียวโคกโลก็เก้าหานี่แหละจ้าพี่น้อง FC มักกะจัดคัดกะพานเนาะจ้าเนาะเป็นแค่แนวทางผิดถูกกะบ่แม่นบ่ใส่กะอย่าว่ากันเนาะจ้าเนาะ
ค่ะ
การคำนวณมันก็หลายคู่หลายหางสิล่ะพี่น้อง FC มันก็เฮ็ดคู่หนึ่งคู่เดียวบ่ได้คือเลขฝันล่ะจ้าส่วนเลขฝันนี่ก็ศูนย์เก้านี่ล่ะจ้าฝันว่าไปดำนา
ค่ะ อืม
ไปดำนาไปดำดำแล้ววันนี้ก็ ไปแหนขึ้นต้นไม้ก็เลยไปเห็นนั่นหมากหมากหมากทับทับทิมมันแม่จ้าพี่น้อง FC จากก็หมากทับทิมนี่คือว่าภาษาบ้านเฮาเอิ้นหมากปิล่าบ่จ้า
แม่นค่ะบักพิล่าค่ะ
จ้าปิล่านี่แหละทับทิมนี่แหละก็เลยมาไขเบิงมาจะมาพากินนี่แหละแม่ตีจะมาพากิน แต่ว่าพากินแล้วบัดนี้มีขี้โกตายอยู่ในหันแหม่
ค่ะ อืม
อยู่ในหมากทับทิมมันแหม่
ค่ะ
หมากปิล่าน่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยยังบ่ให้กิน โอ้ย เป็นหยังขี้โกเป็นหยังคือไปตายอยู่ในหมากทับทิมมาซั่นว่าน่ะ
ค่ะ
อันละนี่แหละความฝันก็เป็นศูนย์เก้าละจ้าความฝันมันก็ไปอยู่น้ำกันกับกับผัวนี่แหละจ้า
ค่ะ
แต่ว่าแม่ตีในระหว่างไปกับผัวแม่ตีก็สิมักเป็นสี่ห้าสี่หกเนาะจ้าเนาะ
ค่ะ
แม่ตีก็เลยเรียกเอาในระหว่างสี่หกกับสี่ห้านี่แม่ตีก็เลยเรียกเอาเป็นสี่ห้าละจ้า
ค่ะ
ละนี่ละความฝันนี่ก็ว่างสี่ละจ้าก็ความฝันมันก็ได้หน่อยคู่หน่อยหางมันก็บ่คือการคำนวณเนาะจ้าเนาะพี่น้อง FC
ค่ะแม่ตีคะ
อันผู้ใดว่ามันหลายโตนี่ก็ก็เบิ่งไปเป็นแค่แนวทาง มันเป็นแค่แนวทางซื่อล่ะจ้ามักกะจัดกัดกะพานนี่ล่ะก็เฮ็ดไปตามสูตรเนาะจ้าเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดไปตามสูตรนี่ล่ะจ้าสูตรพระผิดก็ผิดสูตรพระถูกก็ถูกละบัดนี้
ค่ะ
แค่แนวทางคันว่ามันหลายหางนี่ก็ก็เบิ่งๆไปซะก่อนล่ะพี่น้อง FC แต่ว่าในระหว่างแม่ตีวงไว้นี่เนี่ยแม่ตีก็อยากให้ซื้อนี่เบิดซุตัวนี่ล่ะงบหน่อยทุนหน่อยก็สี่คู่สี่หางนี่แหละจ้าคันน้อยอีหลีหรอก็ลดลงมาอยู่สองหางนี่แหละคันอยากได้คู่เดียวก็โคโลเนี่ยก็เก้าหางนี่แหละจ้าพี่น้อง FC
ค่ะ
ตัวตรงๆกันเลยนี่แหละจ้า
ค่ะ
ก็ก็มีตัวนี้แหละแต่ว่าส่วนหวยรัฐบาลไทยนี่จังค่อยเอาเอาบ่แอดแต่ว่าแม่ตีเฮ็ดอยู่มื้อนี่นะ
แม่ได้ ได้ค่ะแม่ตีคะ
จ้าเอาเอาเอาเป็นคนละมือเอาบ่ฮื้อแอดสิมาหาแม่ตีอยู่จ้า
สิสิไปหาแม่ตีอยู่
ถึงหาแอดสิมามื้อใดนี่ถึงหาแอดสิมามื้อใดนี่จะก็จังค่อยมาเนาะจ้าเนาะ
ได้ได้ค่ะ ได้ค่ะแม่ตีคะ
ถ้าแอดบ่ได้มาเนี่ยแม่ตีก็สิส่งทาง LINE ให้คือเก่าล่ะจ้า
ค่ะ
นี่ล่ะก็ก็ก็มีเท่านี้ล่ะพี่น้อง FC แม่ตีดิพาไปขามฟังเพี้ยนบ้านไปขามไปวัดถึงเลยล่ะ
ค่ะ
ไปถึงแล้วล่ะ มื้อพึ่งมื้อแรกนี่บ่ฮื้อนี่ฮะ
มื้อแลงค่ะ
มื้อแรกนี่จ้า
ค่ะ
สองทุ่มครึ่งเฮงปังๆคอย พี่น้อง FC นี่ขอให้เฮงๆปังๆนำแม่ตีเด้อ
จ้า
เจ็บคอแม่จ้าแม่ตีก็เลยบ่อยากเว้าหลายดอกจ้า
เออ จ้าแม่ตีคะ
นี่ล่ะมักกะจัดคัดกะพานนี่ล่ะก็คือแม่ตีเว้านี่ล่ะจ้าถ้างบหน่อยทุนหน่อย
ค่ะ
มันก็เฮ็ดบ่ได้แม่จ้าจากหน่อยคู่หน่อยหางก็ถือว่าพี่น้อง FC ก็คอมเมนต์มาว่าเลขหลายหางซื้อนำบ่ได้ดอกว่าซั่นซื้อนำบ่ได้ก็แม่ให้พี่น้อง FC นี่ งบไว้ซะก่อนก็ขึ้นอยู่ที่ดวงของพี่น้อง FC เนาะทั้งที่แม่ตีให้ถูก FC ก็ซื้อบ่ถูกก็มีจ้า
จ้า
อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ดวงของพี่น้อง FC เนาะจ้าเนาะ
ค่ะ
ก็จัดคัดกะพานเป็นแค่แนวทางจ้า
จ้าแม่ตี
แค่นี้ล่ะพี่น้อง FC
<laughs> ค่ะแม่ตีเศร้าเร็วๆค่ะ
เอาผงชูรสใส่กันหนาวแซ่บตึงตัว
จ้า
มื้อแรกนี่
ค่ะ
เปลี่ยนบ้านตำตำสมแซ่บๆนะจ้าพี่น้อง FC
จ้า
จ้าหวัดดีจ้า
จ้าขอบคุณแม่ตีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากเมตีนะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางข้ามโค้งค่ะพี่น้องคะเอาเลขตารางของเมตีค่ะ2 5 3 6 9 0 ค่ะ2 5 3 6 9 0 วิ่งหากับ 0 ค่ะ จับคู่ค่ะ จับคู่เก้าหานะคะเก้าหาศูนย์เจ็ดหกเก้าศูนย์สามศูนย์ห้าหกสองห้าสองแปดห้าสองเก้าห้าสามสามเก้าสามสี่สองสองเจ็ดเก้าห้าสามหกเก้าสี่สามเก้าเจ็ดสองสองความฝันของแม่ตีมื้อนี้ศูนย์เก้าแล้วก็สี่ห้านะคะพี่น้องคะแม่ตีแล้วเน้นให้เก้าห้าศูนย์เจ็ดหกเก้าศูนย์สามศูนย์ห้าหกสองสามเก้าแล้วก็ศูนย์เก้านะคะพี่น้องคะเน้นสี่คู่บัดนี้นะคะ เน้นสี่คู่กับมี เก้าห้าศูนย์เจ็ดหกเก้าศูนย์สามนะคะพี่น้องคะเน้นเม็ดเดียว เม็ดเดียวมื้อนี้เก้าห้าเด้อค่ะพี่น้องคะเก้าห้าสำหรับงบหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเม็ดเดียวเลยค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางข้ามโค้งนะคะแรงนี้แนวทางจากแม่ตรีเด้อค่ะ พี่น้องคะอย่าลืมค่ะพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากแม่ตรีค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากเสียพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางข้ามโค้งจากแม่ตรีค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะมื้อนี้มีเพียงสำนีเนาะค่ะพี่น้องไอกสิได้ขอตัวลาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนไปก่อนนะคะเอาไว้บอกกันใหม่กับแอนในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ